แอนนี่มิตซูพระนครสาขาสายไหมสวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาแบบ นางสงกรานต์สวยๆ เป็นกุลสตรีสักหนึ่งวันนะคะอ่ะเข้าเรื่องเลยละกันเดี๋ยววันนี้แอนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมในส่วนของรถ Xpander GT ปี 2022 นะคะ กับธีมสีเทาดำนะคะแอนนี่จะพาคุณผู้ชมมาชมว่ารถคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ 10,000 บาท ฟังดีๆนะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 10,000 บาท แต่ได้ออปชั่นแบบเหมือนใช้เงินออกรถราคาหลักแสนเลยถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมทั้งภายนอกและภายในรอบๆคันละกันเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวแอนนี่จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกับเซลล์ อีกท่านหนึ่งละกันเนาะเรียกว่าเซลล์แจ็คละกันไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันไม่ใช่ พี่แจ็คสันหวังนะ <laughs> อันนี้เป็นแจ็คของมิตซูนะคะ โอเค สวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สอบถามขยับมาใกล้ๆค่ะ ถึงจะสวยขนาดไหนที่ใกล้ได้นะคะไม่ว่าไม่ว่าอ่ะรถคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะพี่
โอเคครับ ขอบคุณสำหรับนางสาวสงกรานต์นะครับประจำโชว์รูมเนาะก็คันนี้นะครับจริงๆเนาะก็ให้ความรู้นิดนึงครับก็ ลูกค้าเนี่ยจริงๆนะต้องบอกว่าใช้เงินประมาณ 10,000 บาทแล้วกันนะครับต้องบอกประมาณนี้นะครับแต่อยากจะฝากไว้2ข้อครับเป็นทริคเล็กๆนะครับเป็นความรู้นะสำหรับใครที่อยากออกรถนะครับ ลูกค้าประกอบอาชีพอิสระนะครับ2นะครับก็คือลูกค้ามีความกังวลว่าจะออกรถไม่ได้นะครับ2อย่างครับที่ผ่านนะครับสำหรับคันนี้นะครับ1นะครับลูกค้ามีการเดิน statement นะครับ6เดือนที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ2นะครับสถานประกอบการหรือร้านค้าต้องมีตัวตนจริงนะครับ2อย่างนี้ครับที่ทำการอนุมัติและผ่านทันทีครับ ประมาณนี้
จริงๆนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวรบกวนพี่พาดูรอบๆคันหน่อยละกันว่าคันนี้ใช้เงินออกรถ10,000เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
10,000 บาทแต่ไม่ตัดออปชั่นนะครับมีอะไรเพิ่มเติมมาดูกันครับ Xpander GT สีเทาดำนะครับหรือที่เรียกว่าสีเทาเมทัลลิกนั่นเองคันนี้เนาะก็ที่เห็นเลยนะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็ เป็นในส่วนของ Xpander GT MY 2022 นะสีเทาเมทัลลิกนะครับคันนี้มีอะไรบ้างที่เราติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ มาดูในทีละส่วนเลยดีกว่าครับ ด้านหน้าส่วนด้านหน้าเนาะของตัวรถนะครับของตัวรถคันนี้นะต้องบอกเลยนะครับเห็นเลยเนาะตัวไฟส่องหน้านะครับผมอัปเกรดให้เป็นไฟ LED สเปคนะครับสเปคคันนี้ต้องบอกว่า 10,000 ลูเมนนะครับเฉลี่ยข้างละ 5,000 นะครับส่วนวัตต์นั้นจะอยู่ที่ 70 ฉะนั้นจะสังเกตนะครับมันจะสว่างที่สุดเลยนะสว่างไสวเลยนะครับในส่วนของตัวไฟส่องหน้าถัดมาด้านล่างอีกนิดนึงเนาะ ก็ลูกค้า request มาครับสำหรับตัวสเกิร์ตแต่งนะแล้วก็ลูกค้าบอกเลยว่าอยากได้ Sport Rider M ตัวนี้นะต้องเรียกว่าเป็นในส่วนของแนวสปอร์ตเรียบๆง่ายๆแต่สไตล์หรูนิดนึงนะฮะเวอร์ชั่นนี้หรือเขาเรียกว่า F เขาเรียกว่าอะไรประมาณว่า รุ่นแบบดีกว่าเขาเรียกว่ารุ่น V3 นะครับสำหรับตัวนี้นะจำไว้นะครับเขาเรียกว่า V3 นะครับทรงนี้นะฮะถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยต้องบอกนะครับว่า Sport Rider M V3 นะเวอร์ชัน3นะครับ ถัดมานิดนึงครับก็ในส่วนของตัว ด้านข้างตัวรถนะครับก็ เพิ่มเติมนะครับเสริมในส่วนของตัวเขาเรียกว่ากันสาดรถนะครับมาดูทางด้านนี้เลยดีกว่า กันสาดด้านนี้ก็เป็นในส่วนของตัวแนวเรียบเหมือนกันนะเรียบโค้งเว้าๆนิดนึงนะครับแล้วก็ให้ความยาวนะครับเนาะประตูทั้ง4บานเลยนะครับจะสังเกตเนาะว่าค่อนข้างที่จะงานจะเนี้ยบเลยแหละเนาะประมาณนี้ถัดมาด้านล่างเหมือนเดิมครับเบ้ามือนะครับที่ให้นี่เป็นเบ้ามือแบบเต็มวง เนาะเต็มบล็อกเห็นไหมครับเต็มเต็มเลยนะในส่วนนี้จะเป็นเบ้ามือของ Xpander นะครับ ครับสำหรับตัวฟิล์มนะครับตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกเนาะก็คือต้องบอกเลยว่าเวอร์ชันนี้เขาเรียกว่ามืดนอก สว่างใน เนาะในส่วนของตัวฟิล์มนะครับ ถัดมาสเกิร์ตด้านข้างเนาะ ถัดมาที่จะอยู่ด้านล่างตัวนี้นะครับเป็นแนวยาวเรียบเนาะเป็นคลิปแดงนะครับเป็นในส่วนของตัว Sport Rider M ที่เห็นในส่วนแรกนะครับอยากให้ดูในส่วนของตัว scuff plate ซึ่งมันเป็น scuff plate 2ชั้นนะครับสังเกตเลย1แล้วก็ตัวที่เป็นโครเมียมมัน2นะครับในส่วนของตัวด้านหลังของตัว Xpander GT ตัวนี้นะครับนิดนึงเนาะผมอยากให้ดูในส่วนของตัวป้ายทะเบียนนิดนึงป้ายทะเบียนใช้ของ Ralliart มันยังไงเอ่ยมันแพงครับ <laughs> ไม่ใช่ตัวธรรมดานะในส่วนของตัวถัดมาด้านล่างครับสเกิร์ตเนาะด้านหลังเนาะเขาเรียกว่าเป็นตัวทรงสปอร์ตเนาะ Sport Rider M นะครับเป็นท่อเหลี่ยมคู่เนาะแล้วก็เป็นคลิปแดงด้วยนะครับไฟท้ายมาเป็น4ดวง4ดวงยังไงครับตัวนี้ดวงที่4 1 2 3อยู่ตรงนี้นี่เองจะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวไฟด้านหลังแล้วก็ที่สำคัญเลยความปลอดภัยผมคำนึงให้กับลูกค้าตลอดแล้วก็ไม่เคยที่จะพลาดตรงนี้เลย เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผมทั้งมุมซ้ายและมุมขวานะครับน้องไว้สำหรับ เรียก หรือว่าเป็นเสียงเตือนในขณะเข้าเกียร์ถอยหลังเนาะแล้วเวลามีเขาเรียกว่าอะไรมีสิ่งที่จะเข้ามากระทบจะใกล้เนี่ยมันจะร้องเตือนนะครับในเรื่องความปลอดภัยเซ็นเซอร์ถอยหลังครับ มาครับสำหรับภายในเดี๋ยวผมพาเข้ามาดูด้านในนิดนึงนะมันมีอะไรเพิ่มเติมเปิดให้ดูครับ1 2 3ตัวนี้ก็คือ กล้องบันทึกด้านหลังนั่นเองซึ่งบอก ทุกครั้งเลยนะว่ามันไม่มีเนาะบันทึกกล้องทั้งทีต้องหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเนาะสำหรับเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนาะว่าจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุอะไรต่างๆตัวนี้สำคัญนะครับช่วยเราได้นะกล้องบันทึกหลังครับจัดไปครับ ที่เห็นนะครับตอนนี้ก็นิดนึงเนาะในส่วนของตัวพรม 5D เราใช้เกรด A Premium เลยนะซึ่งปูนะครับในส่วนนี้เขาเรียกว่าแถวหลังเนาะ1แล้วก็2นะครับเดี๋ยวถัดมาแถว3 2 1เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในกันมา มาสำหรับโซนกลางหรือเขาเรียกว่าแถวที่2นั่นเองนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะพรม 5D นะครับได้ดำเอ้ยพูดผิด <laughs> พรมดำคลิปแดงนะครับผมก็ยังปูนะครับผมเรียบเนี้ยบไว้ครับลูกเนาะในส่วนนี้สำหรับการปูพรมนะครับอันนี้คือทั้งรถเลยเนาะ สำหรับตัวพรมที่ปูรถนะครับมาดูด้านหน้าก่อนว่าเราใช้ของอะไรครับ พรม 5D ใช้ของยี่ห้อสตาเนวิเนาะตัวนี้นะครับต้องบอกนะเขาผลิตให้กับรถยุโรปนะซึ่งมันยังไงครับ1มันให้ความคงทน มันเหนียว ไม่มีกลิ่นและที่สำคัญมันซับเสียงจากนะครับผมด้านล่างตัวรถนะครับต้องบอกว่าในขณะรถเคลื่อนที่นะไม่ใช่รถจอดนิ่งนะมาในส่วนสำคัญของหน้ารถอีกส่วนหนึ่งนะมาครับมานั่งดูกัน กล้องบันทึกหน้ารถนะครับผมใช้ในส่วนของตัวที่เรียกว่าเป็น 2K ความละเอียดนะครับปกติเนี่ยสูงสุดมันจะอยู่ที่ประมาณ 1080 นะแต่ตัวเนี้ยมันเล่นไปถึง 1,200 ซึ่งเนาะมันให้ในส่วนของเขาเรียกว่าความละเอียดที่ละเอียดขึ้นไปอีกเนาะสำหรับการบันทึกนะครับทั้งในส่วนของตัวหน้านะครับเห็นนะครับ แล้วที่สำคัญที่ลูกค้าชอบถามมามากและอาจจะมีนะครับในบางกรณีที่เป็นปัญหาในเรื่องของการติดตั้งนะครับต้องบอกเลยระบบการติดตั้งกล้องหน้ารถ เห็นไหมครับจากกล้องนะครับสายนะครับ และมาดูครับผมช่องตรงนี้ปกติถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยจะต้องต่อตรงนี้นะครับซึ่งเกิดอะไรขึ้นครับ1ครับช่องตรงนี้หายไปเนาะ อรรถประโยชน์ตรงนี้นะครับที่จะชาร์จนู่นนี่นั่นหายไป1ช่องตอนนี้เราปิดครับ ไม่ใช้ผมใช้ระบบ ดิวด้านข้าง built-in field tab ครับผมซึ่งมันจะมีต้องบอกก่อนนะมันจะละเอียดนิดนึงเนาะแต่ผมขอให้ดูคร่าวๆครับเป็นความรู้ มันจะมีบล็อกกล่องไฟนะครับสำหรับต่อนะเห็นไหมครับนิดนึงเห็นไหม นั่นแหละครับคือส่วนสำคัญนะครับที่ใช้ต่อระบบภายในนะครับโดยที่ไม่ต้องกวนระบบ USB แล้วก็ช่องเสียบบุหรี่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าระบบ Field Tap ครับด้านหน้า มาครับสำหรับท้ายคลิปนะสำหรับตัว Xpander GT สีเทาคันนี้นะครับ อยากจะให้ความรู้เนาะหรือเขาเรียกว่าเป็นทริคนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะออกรถนะครับ เคสนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าลูกค้าเนี่ยมีความหนักใจมากเลยนะในเรื่องของการออกรถเพราะอะไรครับต้องบอกก่อนนะว่าลูกค้าเนี่ยทำอาชีพอิสระเนาะ ประมาณเขาทำในส่วนของการค้าขายครับเนาะเป็นในส่วนของการเขาเรียกว่า เป็นอาชีพที่ ไม่มีสลิปเงินเดือนครับ แต่ทำไมถึงผ่านนะครับและอยากจะบอกว่าผ่านด้วยเงื่อนไขยังไงรู้ไหมครับ ลูกค้าใช้เงินดาวน์ต่ำมากครับราคารถนะครับ 895,000 บาทนะครับ ประมาณนี้โอเค ฝากไว้ท้ายนิดนึงครับพวงกุญแจ อันนี้ก็คือเป็นซองหนังเนาะก็สำหรับให้ลูกค้านะครับก็คือให้ไว้สำหรับเขาเรียกว่าอะไรก็เป็นพวงกุญแจสวยๆนะสำหรับเป็นแคมเปญนี้นะครับ ดาวน้อยแต่ไม่ตัดออปชั่นออก Xpander GT สีเทาเมทัลลิก คันนี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ